สวัสดีคร
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
ั บ เม้ามันคันปากครับ
นะคุณผู้ชมนะเต๋าทีวีพูลค่ะ
สวัสดีครับผมจ้า
นะ inbox เข้ามาถามกันเยอะเหมือนเดิมเลยนะคุณผู้ชมนะแม่ทำไมหนูกินคอลลาเจนแล้วหนูอ้วนอ๋อใส่แป้งค่ะลูก 90% คือแป้งค่ะนะคะก็ใส่แป้งให้หนูแน่นอนค่ะแม่ทำไมหนูกินแล้วไม่เห็นผลอนุพันธ์มันใหญ่ค่ะไม่สามารถจะดูดซึมได้ค่ะถูกขับออกมาในรูปแบบของปัสสาวะหมดค่ะแล้วก็ของเสียนะคะ แม่ทำไมหนูกินแล้ว มันไม่เห็นผลมันเหม็นคาว อ๋อคอลลาเจนมีหลายเกรดค่ะนะคะมันไม่สามารถจะดับกลิ่นคาวปลาได้ถ้าเกิดสกัดจากปลาไม่ว่าจะเป็นน้ำลึกน้ำตื้นนะคะทะเลไหนก็แล้วแต่ทะเลอินเดียทะเลจีนใต้ทะเลแปซิฟิกยังไงก็คาวค่ะนะคะแต่ถ้าเกิดคุณอยากจะกินแบบไม่คาวเห็นผลแล้วก็ดูดซึมได้แบบเยอะมากๆนะคะคอลลาเจนชั้นดีนะคะต้องคอลลาเจนจากวีเจน C+ นั่นเองคุณผู้ชมนะคะเพราะตัวนี้เนี่ยเราใส่เบอร์รี่เข้าไปเบอร์รี่จะไปดับความคาวของตัวกลิ่นคาวของปลาน้ำลึกเนี่ยนะฮะเพราะว่าเบอร์รี่ตัวนี้เนี่ยมันมีวิตามินซีสูง1หวานอร่อยแต่ไม่อ้วนหวานอร่อยแต่ไม่อ้วนนะคะมีวิตามินซีสูงจำไว้นะคะคอลลาเจนจะออกฤทธิ์ได้ดีและทำงานได้แบบเห็นผลเกือบ 100% เนี่ยต้องมีวิตามินซีมันเป็นกลไกของเขาอยู่แล้วนะคะเขาจะทำงานคู่กันเลยนะคุณผู้ชมนะฮะเหมาะสำหรับใครเหมาะสำหรับคนที่ประสบอุบัติเหตุแขนหักขาหักกระดูกหักนะคะหรือต้องการที่จะให้มันประสานแล้วก็สมานได้อย่างรวดเร็วนะคะหรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่กระดูกเริ่มพรุนแล้วนะคะปวดเมื่อยตามร่างกายแล้วก็น้ำตามข้อเริ่มน้อยลงไปเพราะมันไม่ผลิตแล้วค่ะ25มันเลิกผลิตแล้วค่ะนะคะผลิตน้อยแทนน้อยมากเราต้องเติมเข้าไปนะคะที่จะดูแลกับมันนะคะซื้อเก็บไว้ให้ตัวเรากินเองหรือซื้อไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่ได้ด้วยเช่นเดียวกันวันนี้มาพร้อมโปรแจกโหดเหมือนโกรธผัวค่ะ
อืม วันนี้เลยนะครับโปรโมชั่นเลย1กล่องเนี่ยปกติราคา 1,190 บาทนะครับวันนี้เหลือเพียงแค่999 บาทเท่านั้นนะฮะแล้วก็รับเลยทางด้านของ วีเจนคอลลาเจนพัทไป2กระปุกแล้วก็มีทางด้านของ วีเจน Whitening Plus Cream ครับอีก1กระปุกด้วยแล้วก็จะได้นะฮะดูดวงฟรีไปอีก1สิทธิ์เช่นเดียวกันนะครับก็สามารถสแกน QR Code นัดดูดวงได้เลยนะครับทั้งหมดนี้ราคาเพียงแค่999 บาทเท่านั้นเองนะฮะถ้าใครสนใจก็โทรได้เลยครับ 0647824446 นะครับหรือ 081-559-7826 นะครับหรือที่ LINE @vgen88 นั่นเองนะครับ
ค่ะนะคะ อ่ะมากันที่ข่าวบันเทิงค่ะ
มาในช่วงนี้คุณผู้ชมครับไปดูคุณลุกดีกว่ายื่นขอประกันตัวใบเตยครั้งที่ 3 ครับทนายก็ได้พูดออกมาแล้วว่าเป็นสัญญาณที่ดีนั่นเองนะฮะมีลุ้นนั่นเองวันนี้ที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกครับทนายความแล้วก็น้องชายของใบเตยอย่างคุณลุกชาญวิทย์เองครับได้มีการเดินทางเพื่อยื่นเอกสารและเงินประกันขอประกันตัวคุณใบเตยสุธีวันจำเลยที่
ค่ะ
3 คดีฉ้อโกงแชร์ forex 3D โดยได้มีการยื่นหลักทรัพย์ 5 ล้านบาท พยานหลักฐานเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ยื่นพาสปอร์ตเล่มจริงของใบเตย เพื่อวางเป็นประกันนะฮะในการขอปล่อยตัวชั่วคราว ระหว่างรอการพิจารณาคดีนั่นเองนะครับซึ่งล่าสุดนะครับเมื่อวานนี้ 5 โมงเย็นที่ผ่านมาเนี่ยทางทนายความเองออกนะฮะมาเปิดเผยถึงเรื่องการยื่นประกันตัวครั้งที่ 3 ของคุณใบเตย
ค่ะ
โดยเผยว่าถือว่าเป็นสัญญาณที่ดี โดยในครั้งนี้เนี่ยทางศาลได้มีการพิจารณานัดไต่สวนอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ในวันที่ 15 พฤศจิกายน 2566 โดยจะมีการนะฮะต้องนำตัวของคุณใบเตยนำมายังศาลอาญาในวันนัด โดยครั้งนี้ทางด้านของทนายก็ค่อนข้างมั่นใจเขาว่าอย่างนี้นะคุณแม่ ในเรื่องที่จะยื่นไป
ค่ะ
แล้วก็เชื่อว่าใบเตยเนี่ยไม่มีความผิด แต่สุดท้ายแล้วขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของศาลทั้งหมดจ้ะ
สรุปมันได้ประกันไหม
รอไงก็ยื่นไปแล้ว
ไม่เมื่อวานชวดนี่เมื่อวานไม่ได้
อืม ใช่
คือเมื่อวานเนี่ยคือพยายามทางทนายเขามีทนาย2คนนะคะ
ครับ
พี่คนนี้คนหนึ่งที่เป็นคนใต้อ้วนๆนะคะแล้วก็ทนายอีกคนหนึ่ง
อืม
ก็เป็นเพื่อนกันของพี่เต๋าเนี่ยแหละค่ะอันนี้ไม่ได้เอาข้อมูลทนายมาเปิดเผยนะคะเขาก็พยายามที่จะหาหลักฐานนะคะเกี่ยวกับการซื้อขายกระเป๋านะว่าเงินมันมีที่มาที่ไปยังไงมันเป็นการซื้อขายกันจริงๆอันนี้เขาเล่าให้ฟังนะคะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคุณแม่นะคะ
ครับ อืม
เขาก็ไปหามาได้เรียบร้อยแล้วนะคะแต่สุดท้ายเนี่ยนะคะพอยื่นไปเสร็จปั๊บเนี่ยศาลท่านพิจารณาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยศาลนี่ก็จะปิดประมาณ5
อืม
โมง 4 โมง 5 โมงศาลก็เริ่มปิดแล้ว
ครับ
เขาก็ดูแต่ก็สุดท้ายก็ยังประกันไม่ได้ก็คือชวดประกันนะคะเพราะว่าเมื่อวานในทางน้องลุกเนี่ยเขาก็เป็นคนไปยื่นประกันตัวอีกรอบหนึ่งนะคะแต่ศาลก็ยังไม่ให้นะคะ
อืม ครับ อ่า ครับ
ก็เดี๋ยวก็ต้องรอยื่นกันต่อไปอีกเรื่อยๆค่ะนะคะ
ต้องรอดู
ยื่นต่อไปกันอีกเรื่อยๆนะคะ
เกตว่ามีสัญญาณที่ดี รอวันที่ 15 พฤศจิกายน
วันนี้เดือนตุลาใช่ไหมพฤศจิกา
ใช่ ก็ตีว่าประมาณไม่ถึงเดือน
เพราะว่าพอเขาเสร็จตรงนี้เสร็จปั๊บเนี่ยเขากลับเข้าไปในเรือนจำพิเศษหญิงเนี่ยหญิงพิเศษเนี่ย เขาก็ต้องไปกักตัวอีก10 วันนะ
อืม
10 วันอยู่ในห้องสี่เหลี่ยม10 วันเพราะว่า เสี่ยงโควิด
อืม
ทุกคนที่ไปออกจากเรือนจำพิเศษไปเนี่ยออกไปเสร็จปั๊บมาที่ศาลเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างพอกลับเข้าไปก็ต้องไปกักตัว10 วันเพราะว่าทุกคนนะฮะไม่ว่าจะเป็นนักโทษคนไหนก็แล้วแต่หรือผู้ต้องหาคนไหนก็แล้วแต่เนี่ยต้องไปกักตัวเพราะว่า
อืม
ดูอาการของโควิด -19 ด้วยนะคะ 10 วันนะคะ
ครับ ครับนะฮะคุณผู้ชมครับมาอีกประเด็นหนึ่งดีกว่ากระปุกครับตอบแล้วเลิกกระทิงจริงหรือเปล่านะครับ
กระปุกก็กระทิง
กระปุกก็คือแฟนของกระทิงไง
กระทิงและให้กระเทยอ่าน
กระทิงขุนณรงค์ นะฮะก็คือถามว่าเลิกกันจริงไหมนะครับหลังฝ่ายชายเล่นแอปหาคู่นั่นเองนะครับทำเอาหลายคนฮือฮาเลยแล้วก็สงสัยเมื่อมีคนเห็นนักแสดงหนุ่มอย่างกระทิงขุนณรงค์เองเล่นแอปหาคู่จนเกิดข้อความข้อสงสัยนะฮะว่าเจ้าตัวนั้นเลิกกับแฟนสาวแล้วหรือเปล่าอย่างสาวกระปุกพัชรา นะฮะคนก็ถามกันล่าสุดเองเนี่ยนะครับกระปุกได้มีการเปิดเผยกับนะฮะทีมข่าวบอกว่าคนถามเยอะมากเลยว่าเลิกกันไหมคนส่งให้ดูเยอะมากว่าทำไมแฟนเราถึงไปเล่น Tinder จริงๆก็ตกใจที่คนส่งมาให้ดูเยอะเขาก็อยากจะให้เราเนี่ยยืนยันว่าเลิกกันจริงหรือเปล่านะครับแต่ก็ขอยืนยันตรงนี้ว่ายังไม่ได้เลิกกันตรงนั้นมันเป็นงานของเขาซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าสรุปแล้วเขาโหลดจริงไหมหรือเป็นแค่งานคือเขาก็แค่บอกว่ามันเป็นงานนะฮะ
มันเป็นงาน
แต่ถ้าใครโหลดแล้วเจอกระทิงก็ฝากมาบอกเราด้วยถือก็คือว่าเราเนี่ยก็ไม่รู้ว่ารูปนั้นเป็นแค่กราฟิกที่ทีมงานทำขึ้นมาหรือให้กระทิงสมัคร Tinder จริงๆก็เลยอยากจะฝากทุกคนด้วยว่าถ้าได้ match ก็ฝากบอกด้วยละกันซึ่งอยากจะรู้ว่าเป็นอะไรยังไงนะครับซึ่งก็ยังไม่มีใครมาบอกนะฮะแต่คนที่ในคอมเมนต์เนี่ยโอ้โหคอมเมนต์กันสนั่นมากเลยนะบางคนบอกอะไรอยากโดนกระทิงขวิดบ้างบางคนก็บอกว่าวาสนากระปุกบ้างบางคนบอกว่าเขาเลิกกันแล้วใช่ไหมเขามีแฟนเขาไม่เล่นกันนะพี่หรือใคร match แล้วช่วยบอกหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับ
มันเป็นงาน
ซึ่งเราก็รู้มาว่าจากที่เขาเนี่ยได้งาน Tinder นะบอกว่าได้มีการโปรโมทโน่นนี่นั่นเราก็
งาน
ซื้อแล้วก็เข้าใจว่าเป็นแบรนด์ใหม่ที่ชื่อว่า Tinder มาดูอีกทีว่าลงแอป Tinder นั่นเองนะครับ
มันเป็นงานเขาจะจ้างดาราตอนนี้เขาก็เอากันหมดแล้วค่ะ หลายแสนอยู่ได้เยอะอยู่ได้จุกอยู่นะคะได้จุกอยู่เขาคงจะติดต่อมาทางผู้จัดการกระทิงก็รับไป
ครับ
แล้วก็เขาก็ได้ แบ่งผู้จัดการไปมันเป็นงานเดี๋ยวนี้มันต้องรับกันหมดแล้วล่ะลูกเพราะว่า เศรษฐกิจมันกำลังจะฟื้นตัวมันก็ค่อยๆปรับขึ้นแต่ว่างานพวกนี้มันจะมีมาเรื่อยๆอยู่ที่ว่าเราจะรับหรือไม่รับ
ครับ อืม
บางคนถ้าเขาดังมากๆเขาก็ไม่รับ บางคนก็มีความรู้สึกว่า เฮ้ยรับไปเถอะมันก็ไม่เสียหายนี่คนเรามันก็ต้องมีคู่ไหมล่ะแอปหาคู่ทุกคนก็ต้องเข้าแอปใช่ไหมล่ะหาคู่ในนั้นก็มีแต่ผู้หญิง
อืม
นะคะเขาก็รับนะคะมันเป็นงานไม่มีอะไรหรอกค่ะ
ครับ
นะคะแต่ถ้าอีโอมอยู่ในเว็บแบบพวกอะไรนะที่เป็นรูปตัวต่อน่ะ สีส้มๆอ่ะ
ไม่รู้อะไรอ่ะ
ฮอร์เน็ต นั่นคืออีโอมนะคะ
หมอ
อ๋อเคยเข้าไหมฮอร์เน็ต
ไม่รู้ ไม่รู้
ไม่รู้หรือไม่หรือว่าเข้าจนพลุน
อืมไปเรื่อย
ฮะ ฮอร์เน็ตรู้จักป่ะ
อืม
ที่เป็นเว็บตัวต่ออ่ะเป็นพวกเก้งพวกกวางเขานัดเยเย่มารุโกะกันน่ะ
อ๋อไม่รู้ไม่รู้เลยไม่รู้เลย
นะคะแม่ยังเคยอยากเลยแต่แม่ไม่ได้ไงเพราะว่าคนรู้จักนี่ไม่ได้เลยนะคุณผู้ชมนะคนมันจะเข้ามาเยอะแล้วก็วุ่นวายเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะดิฉันก็เลยแบบว่าอาศัยแบบว่า beautiful by my hand ดีกว่านะคะ
เออ
โลกสวยด้วยมือเรานะคะดีที่สุดนะคะเพราะว่าอันตรายค่ะบางคนเนี่ยมันแคป
ครับ
บางคนมันแคปก็เหมือนนักร้องหลายคนไงนักร้องหลายคนที่ไปเล่นกับผู้หญิงไงผู้หญิงสวยๆไง
อืม
ก็เล่นแล้วก็ไปโชว์งูไงพอไปโชว์งูเสร็จผู้หญิงสวยๆมันก็แคปไง
เออ
เนี่ยเป็นของพี่คนนั้นเป็นหนองพระเอกคนนี้เขาแคปหมดนะคะต้องระวังนะคะ
อืมอืม อืม
ให้เล่นกันเยอะๆนะคะแล้วก็เอาออกมาเยอะๆกูจะได้เห็นกันล่าสุดโอ้โหนักร้องคนนั้นหล่อชิบหายเลย
เออ
อันเบลเลอร์ดำปีเลย
ใครอะ นักร้องไทยหรือต่างประเทศ
นักร้องไทย
เหรอ
ดังดังมากหล่อมาก
ใครอะ
เดี๋ยวกูเปิดให้มึงดู หล่อมากแล้วหลุด
มอง
ผู้ชนีแคปไง
เออ
ชนีมันแคป
เอออันไหนที่หลุดอ่ะ
โอ้มึงเป็นผู้ชายไม่ใช่เหรอ
อ่ะ ไม่อยากรู้อันไหนที่หลุดอันที่ว่าหลุดอ่ะอยากรู้
มันเป็นคลิปวิดีโอแต่กูแคปมาให้ได้แค่นี้
อ๋อ
กำมือนึงเนาะ พอดีโบใหญ่กับปากอีกอะ อ๋อ จุกหมดลูก จุกไหม
ไม่รู้
อีโอมอย่าแอป
ทำไมอ่ะ
อุตส่าห์ให้ดูแล้วเนี่ย
เออ
มันหล่อนะคนเนี้ย มันหล่อจริงนะ เทสกระโถยอย่างเงี้ย มันหล่อหล่ออะไรนะ
อืม
อ๋ออีพวกกระเทยโรคจิตเข้ามาเต็มเลยแม่หนูขอเถอะค่ะหนูกราบขอบคุณคุณแม่ถ้าเกิดคุณแม่ให้หนูอย่างนู้นอย่างนี้มึงไม่ต้องมากราบขอบพระคุณนะคะอีบ้าอีโรคจิตไม่ต้อง inbox มาหากูกูรำคาญ
อืม
นะคะอีพวกโรคจิตกูไม่ชอบนะคะ
อืม
กูมีกูก็ดูคนเดียวกูก็ติ้วอยู่คนเดียวอย่ามายุ่งกับกูนะคะอ่ะหมดแล้วใช่ไหม
อืม ค่ะ พักไปก่อนจ้า
พักเบรกกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะอ่ะบางคนไปเจอแป้งในคอลลาเจนนะคะบางคนก็ไปเจออนุพันธ์ที่มันใหญ่โตมโหฬารใช่ค่ะเป็นคอลลาเจนเหมือนกันแต่อนุพันธ์ไม่เท่ากันค่ะใหญ่โตมโหฬารมันไม่ดูดซึมค่ะมันก็เหมือนรูเรามีอยู่แค่เนี้ยแต่ไอคอลลาเจนมันมาขนาดเนี้ยมันก็เข้าดูดซึมไม่ได้ มันก็จบอะค่ะมันก็ถูกขับออกมาในแบบในรูปของของเสีย
ครับ
นะคะของเสียเลยค่ะเป็นงงเป็นเหงื่อเป็นอุจจาระเป็นไอเป็นเยี่ยวเนี่ยแหละค่ะออกมาหมดนะคะมันไม่ได้ช่วยอะไรหรอกค่ะกินให้ตายก็ไม่เห็นผลหรือบางคนบอกแม่ทำไมหนูกินแล้วมันคาวคาวเขาบอกไม่คาวไม่คาวหนูก็ยังได้กลิ่นคาวมันคาวหมดค่ะเพราะมันผลิตจากปลาทะเลน้ำลึกนะคะจะลึกมากลึกน้อยมันจะอ่าวตังเกียอ่าวทะเลจีนใต้มันก็เหม็นคาวหมดค่ะ
อืม เออ ครับ
แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะกินคอลลาเจนดีๆต้องวีเจนซีพลัสนี่แหละคุณผู้ชมนะคะ1ไม่เหม็นคาว2เป็นอนุพันธ์ที่เล็กนะคะดูดซึมได้ 90% มี type 2 และก็ type 3 มันจะเล็กกว่าปกติมันดูดซึมแล้วนำไปใช้ได้เลยแล้วก็เห็นผลเลยรสชาติหวานหอมอร่อยไม่ได้ใส่น้ำตาลนะคะเขาใส่เบอร์รี่เบอร์รี่มีวิตามินซีที่สูงนะคะวิตามินซีจะต้องกินคู่กับคอลลาเจนเพราะว่ามันจะเป็นกลไกในการทำงานได้แบบครบองค์ประกอบแล้วก็เหมาะสำหรับใครคนที่ประสบอุบัติเหตุนะคะแขนหักกระดูกหักผ่าตัดกระดูกนะกระดูกพรุนกระดูกร้าวนะคะกระดูกเคลื่อนกินได้เลยนะคะหรือคนที่มีปัญหาปวดเมื่อยร่างกายบ่อยๆนะคะปวดเมื่อยร่างกายแล้วอยากจะเพิ่มน้ำในจอยตามข้อต่อร่างกายของเราเนี่ยเข่าเนี่ยมันต้องมีจอยมันก็คือคอลลาเจนหมดนะคะตัวนี้ก็จะเพิ่มได้ด้วยเช่นเดียวกันไอ้ส่วนเล็บผิวผมอันนั้นน่ะอันนั้นทางอ้อมมันได้อยู่แล้วมันได้เต็มๆอยู่แล้วแต่ว่าหลักๆเนี่ยเราอยากให้ดูแลในเรื่องของกระดูกกันนะคะคุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้าให้ลูกให้หลานซื้อให้เลยค่ะนะคะกินได้วันละแก้วเลยอร่อยด้วยเช่นเดียวกันวันนี้รันไม่ได้ชงให้เราปกติเรากินทุกวันนะคุณผู้ชมนะฮะ วันนี้มาพร้อมโปรแจกโหดเหมือนโกดหัวค่ะ
โปรโมชั่นเลยนะครับ1กล่องราคาเพียงแค่999 บาทเท่านั้นนะฮะคุณก็จะได้แถมกับวีเจนคอลลาเจนพลัสด้วยนะครับอีก2กระปุกนะครับแล้วก็แถมไปทางด้านของวีเจนวัชนินพลัสครีมไปอีก1กระปุกเช่นเดียวกันแล้วก็นะฮะจะได้ดูดวงฟรีอีก1สิทธิ์นะฮะสแกน QR Code นัดดูดวงได้เลยนะครับทั้งหมดนี้ราคาเพียงแค่999 บาทเท่านั้นเองนะจ๊ะสนใจโทรได้เลยนะครับ0647824446นะครับหรือที่081 559 7826หรือที่ LINE @VGen88 นั่นเองครับ
พักกันสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ